เฮ้ยดีด อู้อยู่สิจ๊ะ อยู่สิจ๊ะแบบนี้ เธอจ้าเธอจ๋า จะรอดจากเงื้อมือดำคูรูคีรีคู่นี้ไปได้ยังไง ได้อยู่ นี่ครับผม ใส่ห้อยเก่า จะทำได้ไหมเฮ้ยดิ้นดิ้นดิ้น โดนสิจ้าเธอจ้าเธอจ๋า เฮ้ยสอง เข่าสองพี่น้องครับ มันต้องแบบนี้สิ สวัสดีสวัสดีครับ ดักหนูนา ช่วยเหลือเกษตรกรอีกแล้วพี่น้องครับเพิ่นบอกมาเมืองให้ ไปบอกอยู่เฮียนเลยครับ ว่ามีหนูมาเฮ็ดขวย นี่แม่นอันนี้จ้านี่ เอามันคือเก่าแล้ว พี่น้องขวยเก่าเลยครับนะ ขวยเก่าบ่น่าสิมีหนูนะ เพิ่นครับสั่งที่เขาดักประจำ มันเปลี่ยนโพด เพิ่นว่ามีสองสระ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกสระหนึ่งกันครับสระนี้บ่คือดอก มีห้อยหนูขวัดเลย นี่มีสองขวยเก่าๆนี่ หนูบ่อยู่ดอกแปลนปานนี่ สร้างพุ่นน่ะแม่นอยู่ สร้างดักประจำ มาเจอแล้วพี่น้อง ขวยเต็มเลยครับ โอ้โห ห้อยขวัดเต็มเลย พูนหม่องหนึ่ง ทรงคือแต่ว่า นี่แต่ว่าขวยอยู่นี่เพียบเลยครับ พูน ไม่อยู่ครับนี่ ห้อยใหม่ๆเลย นี่ครับผม มีไม้ ใส่เลยครับผม หอย ใหม่ๆแบบนี้ จะเป็นยังไง ติดตามกันดูครับ เดี๋ยวไปได้หลายหม่อง หม่องนี้ใส่ดอกซี่หาหลังเลย ครับคือแข็งจ้ะเนาะ หลังนี่ไหม มันจะดีดยากจ้ะ โอ้ยอย่างนอพี่น้อง อืม โอ้เพชรด้วยสีเงาๆเลย ผสมที่หนึ่งใส่ได้สักสามมือครับ ไม่อยากผสมดู มีห้ำอ่อนมี ข้าวสารนิดนึงแหละข้าวเปลือกหลาย หลักๆเลยก็จะเป็นข้าวเปลือก ใส่ก็ต้องใส่ให้มิ่นที่สุด ใส่บ่มิ่นบ่ดีด บ่ดีดบ่พอมันไหลกลับคืนพร้อม โอ้ย โอ้ตกสะ ตกสะน้ำขี้หนูพร้อม แหวกใส่มันโหลดครับพี่น้อง ต้องยาก เป็นตะคืออยู่ครับ ห้อยมันใหม่ ช่วยเสียบ่ได้เด้อทาง ว่ามันทิ้นเจ้าของ ถ้าทิ้นเจ้าของอะใส่เสียได้อยู่ นี่แหละครับผม เดี๋ยวขอใส่กันพี่น้อง หมายที่สองครับ หมายที่เขามาสั่นตอกเราไม่ได้ยิงครับ ได้ไปสองตัวหรอไม้นี่ ห้อยกระจอกมาใส่ ผมใส่กลับไปหกหลัง ไม้แรกห้า หลังหนึ่งอยู่แน่น เดี๋ยวทำมาลุ้นกันบ้างพี่น้อง มือสองครับผม นี่ห้อยมัดยางไว้ ห้อยหนูเต็มอยู่ ห้อยเขาใส่เขาไปแล้วมัน ไม่กินเขาคู่หลังเลย นะครับ นี่หัน คำละ ไป เจอกันมื้อสองครับผม จะมาจะแกล้งครับ พยายามจะแกล้ง เมืองชัดๆ แล้วพอแต่เปิดผ้าม่านกัง แจ้งสว่างสีค่ำคำ พอบักหำ นั่งพันลำเมียสูบบ้องอยู่หลังบ้าน <laughs> เมียสูบบ้องอยู่หลังบ้าน สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีตอนหกโมงเช้าพี่น้องครับเช้าหกโมงเลยครับนี่ออกมา อีสานบ้านเฮาบรรยากาศยามเช้าๆครับผม มา ลุ้นกันครับห้าหลังครับผมอยู่นี่อุ้ย ตั้งบ่วง ได้บ่วงน้ำ เอ้ยบ่วงซื่อๆอยู่ ซื่อๆอยู่อู้ยห้อยพานอยู่ตัวนี้ พานบ่วงครับ ผมว่าถือพี่น้อง ไอ้ยะ พานบ่วง เอ้ย เขียดหน่อยยังไงมาหลายเลย เอ้ยพานบ่วง เฮีย จนบ่วงอยู่ไล่นี่ หนูใหญ่เลยครับแบบนี้ คือบ่ถือละฮึ กับดักเข้าไปยังไง ยามรอบนอกก่อน ใส่เสียบ่ได้ครับไม้นี่ โอ้ยครับบ่ดีพี่น้อง เสียบ่ได้แถวนี้เสีย บ่แม่นถิ่นเจ้าของ มิดแต่บ่วงไหม ซื่อๆอยู่ มีหยังเกิดขึ้น ผ่านบ่วงอยู่บ่ถือครับ มันไม่แค่นี้จะบ่วงเฮา สองสี่หกแปด ใส่สิบหลังเลยพี่น้อง อีกหลังหนึ่งไปใส่ ลากไปวะ คือใส่ซ้ำนี่ เอ๊ะวางใส่สิบหลังนะ ที่เห็นเก้าหลังครับผม กลับบ่ถือ ตกลงไปในน้ำป่ะครับ บ่วงหายหลังหนึ่ง ไปใส่เนาะบาทนี่ กลับบ่กลับกับบ่เข่า นี่อะบ่วงหายหลังหนึ่งครับ โอ้ยกลับบ่เข่าจากหลังพี่น้องครับบ่เข่าเลย เสียดายเข่าใช่เนาะบ่ะ ต้องใส่แซ่เหยื่อนี่ เดี๋ยวมันเล่นมันใหม่ รุ่นไม้ที่สอง โอ้ย มีห้อยเข่าไม่กินเหยื่อเลยครับ เมื่อเข่าไม่กินเหยื่อเลย ไม่เป็นไร ยังเหลืออีก หมายหนึ่ง เสียเข่าถิ่มไปสิ ค่อยมาเมืองอีกครับ ใส่เข่าบักไหล แต่ว่าบ่วงที่บ่เห็นหลังหนึ่งนี่ นับอยู่เด้ นับบ่วงอยู่ ไปครับหมายต่อไปพี่น้อง ย่างหาบ่วงอีกก่อน บ่ใส่ไฟดอกพี่น้อง แจ้งแล้วล่ะ อุ้ย หกหลังครับอยู่นี่ ทางหนูแหวนคัก โอ้ยบ่เข้า เอ้ยบ่เข้ามากินพ่อหน่อยเลย เสียเข่าถิ่มซื่อ มื้อนี้ ห้อยหนูกันแล่นอยู่เลย นี่หลังนี่ไหม คาบกลับ โอ้ยกลับบ่ดีด <laughs> แต่อยากหัวจ้ะ พี่น้อง กลับบ่ยอมดีด ใส่ยากเลยเหยื่อนี่ ใส่กลับโมดิฟายกับบ่เขา ความหมาย ใส่บ่วงกับบ่เขา โอ้ยห้อยมากินอยู่ กับบ่อดีด คือเป็นจังซี่แหล้วเนาะมานี่พี่น้อง เฮ้ยดีด อู้ยอยู่สิจ๊ะ อยู่สิจ๊ะแบบนี้ เธอจ้าเธอจ๋า จะรอดจากเงื้อมือดำคูลูคีรีคู่นี้ไปได้ยังไง ได้อยู่ นี่ครับผม ใส่ห้อยเก่า มักใหญ่ไปใส่ล่ะ เดี๋ยวมาสั้นต่ออีกอยู่ดิ ไม้ดีครับ โอ้ยหมดแดงพี่น้อง หนึ่งแต้มมาแล้วจ้ะ เลขสองหลังหนึ่ง หนูรุ่นนี้แหละกำลังมั่นพี่น้อง สองหลังสุดท้ายครับลุ้นกัน จะทำได้ไหมเฮ้ยดิ้นดิ้นดิ้น โดนสิจ้าเธอจ้าเธอจ๋า เฮ้ยสอง เข่าสองพี่น้องครับ มันต้องแบบนี้สิ เดี๋ยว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 ขอจัดการก่อนด้วยครับผมบ่ตายครับถือขาทั้งสองตัวเลย บ่ตายทั้งสองครับผม ฮู้ฮู้ฮู้ สุดยอดครับบ้าไปแล้วครับ โดนสองไม่ตายสักตัว ไอ้หนุ่มหมอลำคนนี้ครับ <laughs> ครู เอายังหลายเถอะ คุ้มค่าอยู่ตัวนี้ เอา ดีดดีดอีกครับผมวายบ่ดีดครับโอ้โหบ้าไปแล้วครับผม สามหลังเรียง โอ้โหผมรุ่มสลวยสวยเก๋ อย่างกับเธอใช้ซันซิลและครีมนวดโดบบ้าไปแล้วครับผู้ชายคนนี้ครับโอ้โห อะไรจะหมานขนาดนี้ครับผม บัตรสีหมานผมมาแล้วตัว กรู หันนันเด้อหันนัน <laughs> กรู ยาว โอ้โห สามหลังเลยซี่โตไปไหนล่ะ จังวะ เจอกับผู้ชายคนนี้กล้าล่อเลียนวะ กล้าล่อเลียนวะกับผู้ชายคนนี้ เออ พี่น้อง ตัวงามครับตัวนี้ ตัวนี้งามกว่าหมู ผมกำลังหนุ่มสวยสวยเก๋ ว่าเพิ่นนี่จี เบิ่งได้เพียง จะสิหาว่าตัว สองหลัง สามหลังสี่แต้มครับบ้าไปแล้ว เหตุการณ์แบบนี้ เมิดละพี่น้องบ้านนี้ บ้าไปแล้วครับผม โอ้โห อะไรกันครับผู้ชายคนนี้ยิงไปแล้วครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับผม <laughs> โอ้โห เลยสักตัวหน่อยๆครับบักใหญ่มือนั่นบ่ออกเลย บ่ออกมากินเขาเลย มือนั่นมายิง ยืนยิงอยู่นี่แหละ กดกล้องท้ายเลยกระโดดเลยแล้ววันนี้แม่โอ้ ปืนอยู่กับหัวหนู บ่ยิงครับ อยากให้พี่น้องเห็นน้ำ ก็เลยกด กดกล้องถ่าย กดกล้องดังเพราะถ้ากล้องดังเห็นกระโดดขึ้น สักกระโยงไปเลยเหรอนี่ไหม ศูนย์ย่างคักมือนั่น นี่ละไม้นี่ละพี่น้องครับ มาใส่หลายเทียแล้ว ได้เทียละตัว มามือนี้ได้สี่เลยครับผม ต้องเจอกับผู้ชายคนนี้ บอกแล้ว ใส่กำลังดีเลยพี่น้อง สรุปผลงานครับผมสี่แต้ม ถือขากับถือหางครับ สอง โอ้หาบางอย่างเลยพี่น้องครับถือทีละสองนี่ โดนโดนทีหนึ่ง เหยื่อเข่าเปลือกผสมห้ำอ่อน ผสมข้าวสารนิดนึงครับนี่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่พี่น้องขนออกสีแดงๆเลยตัวนี้ ตัวนี้น่าสิมาอยู่ใหม่มั้งนี่น่าสิลงมาอยู่ใหม่ แต่ว่าอ้วนดีแท้ครับหนู หนูหนาแรง อ้วนมันย่างคักได้พี่น้องครับเดือนหนูเดือนมีนา สิไปเมษาเพราะว่ามันกำลังสะสมอาหาร ก่อนสิถึงหน้าฝน มันสิกินอาหาร สะสมอาหารย่างคักเลยล่ะเฮ็ดให้ ไขมันในตัวมันนี่หลายคัก บอกเลยว่ามันย่างคักเลยพี่น้องหนูย้ำนี่ ว่าหมูสามชั้นเนาะย้ำย่าง ทางอื่นอาจสิบ่มันแต่ว่าทางอีสานทางสารคามบ้านผมนี่มันครับพี่น้อง <laughs> บ้าไปแล้วผู้ชายคนนี้ สามหลังสี่แต้มเป็นไงพี่น้องครับจังวะ เยอะกว่าเปลือกเฮา โอ้ยว่ามันสิบ่หมานทำเรื่องมันนี้ อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้องสวยเหรอ หกโมงกว่าเหรอ ยังไงก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับผมที่เขามาเบิ่งให้เขามาติดตามให้กำลังใจพี่น้อง ฝากไว้นำแน่ครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮาคือเก่าล่ะ หาอยู่หากินน้ำทงน้ำทา ผู้ใดมักดักหนู เบิ่งคลิปการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮากะกดติดตามไปเลยครับผม บ่ว่าสิเป็นทั้ง YouTube หรือว่าทั้ง Facebook สะดวกบางใดกะ เข้าไปติดตามกันได้ฝากกดไลค์หน่อยเด้อครับ เพื่อผู้เพิ่นบ่ได้ติดตามช่องเฮาเพิ่นสิเห็นช่องเฮานำ ฝากกดไลค์ให้นำแน่ครับผม กดไลค์จังซี่เด้ นิ้วโป้ขึ้นเด้ ว่าแม่นนิ้วโป้ลงพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สี่แต้มครับโอ้โห บ้าไปแล้ว โอ้โห หลังละสอง